ปืนใหญ่ประกาศ โทมิยาสุผ่าเข่าเรียบร้อยพักยาวเจอกันซีซั่นหน้า อาร์เซนอลทีมจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์ลีกของมิเกล อาร์เตต้าออกมายืนยันแล้วว่าแข้งคนสำคัญอย่างทาเคฮิโระ โทมิยาสุอาจพลาดลงเล่นช่วงที่เหลือของฤดูกาลเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บรุนแรง จากรายงาน โทมิยาสุวัย ยี่สิบสี่ ปี เข้ารับการผ่าตัดที่หัวเข่าไปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา หลังจากที่มีอาการบาดเจ็บจนถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามตั้งแต่นาทีที่ เก้า ในเกมยูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีมนัดที่ สอง โดยในเกมนี้ปืนใหญ่ตกรอบหลังจากพ่ายสปอร์ติ้งลิสบอน ห้าต่อสาม เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา โดยแถลงการของสโมสรระบุว่า โทมิได้รับการผ่าตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันอังคาร แต่เขาจะไม่ได้ลงสนามในช่วงเวลาที่เหลือของฤดูกาลนี้ ซึ่งตอนนี้ทุกคนในสโมสรจะทำงานอย่างหนักร่วมกับโทมิ และเขาจะสามารถกลับมาร่วมการฝึกซ้อมก่อนเปิดฤดูกาลได้ในฤดูกาลหน้า